พี่เขามารับเป็ดนะครับ นี่ครับป๋าเขามาซื้อเป็ดถึงฟาร์มเลยนะครับ ป๋ามาจากไหนนะ
ไอ้คุณน้ำใส
กุดน้ำใสนี่คือ
พนมไพร
พนมไพรใช่ไหมครับเป็นตำบลใช่ไหมกุดน้ำใสหรือบ้านชื่อหมู่
ตำบลตำบล
ตำบลกุดน้ำใสพนมไพรนะครับนี่นะครับป๋าเจโร่มาเข็นเป็ดนะครับ ให้พี่น้อง เอฟ ซี และท่านชมนะครับนี่นะใครที่อยากได้ด่วนๆนะครับหรือเอาไม่เยอะมาที่นี่เลยนะครับเอาไปเลี้ยงไว้ขายไข่เลี้ยงไม่กินป๋า
ขายไข่
ขายไข่ใช่ไหมครับนี่นะครับใครที่อยู่แถวตำบลกุดน้ำใสฝากที่นี่ด้วยนะครับผมขอเบอร์ไว้หน่อย
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้านะครับที่กุดน้ำใสเลยเนาะครับนี่นะใครที่อยู่ตำบลกุดน้ำใสนะฝากที่นี่ด้วยนะครับ ป๋าเขาลงทุนมาเอาถึงที่เลยนะครับมาถึงที่เราแถมให้หนึ่งตัวนะครับพูดตรงๆไม่หลอก <laughs> มาเห็นเป็ดเอาเพิ่ม <laughs> จากที่
นี่เขียนมาอีกไง
ขี้เกียจมาอีกครับเพราะมาแล้วมาแล้วก็จะได้
อ่า อันนี้เป็นเพจบ้านสวนนาไร่ใบบุญ
อ่านี่ครับใครที่ใครที่อ่า ดูผมอยู่ฝากเข้าไปกดติดตามด้วย ไล่
บ้านสวน
บ้าน บ้านสวนนาไร่ใบบุญอ่านะครับเพจบ้านสวนนาไร่ใบบุญนะครับนี่นะครับลงทุนเอาปาเจโร่เลยนะครับนี่นะครับ
ใบบุญ
มาใส่เป็ดนะครับ ยังไงก็ฝากเข้าไปกดติดตามป่าด้วยนะครับใครที่ดูผมอยู่ที่ไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วก็ใครอยากได้ไข่ก็ ฝากโทรไปหาป่าเขาได้เลยขอเบอร์อีกรอบครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สี่ห้าเก้า
สี่ห้าเก้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้า
เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้านะครับนี่นะครับไม่ต้องทำเกษตรไม่ต้องรอเกษียณให้ทำก่อนเกษียณมันถึงจะมีพร้อมทุกอย่าง <laughs> ใครบอกว่าเกษตรไม่รวยผมนี่เถียงคนนึงนะครับลงทุนเยอะแต่ก็ได้เยอะนะครับลงทุนน้อยก็ได้น้อยเพราะเพราะมันมันกินส่วนต่างมันไม่ได้กินอะไรเยอะ
อันนี้ พอทำมาสิบปีแล้วเหลือแต่เป็ดนี่แหละ ยังไม่ได้ลงเพราะว่าเพิ่งเกษียณ
อ๋อ คือป๋าป๋าลุยมาทุกอย่างแล้วยกเว้นยกเว้นเป็ด
คือมีมาทำเริ่มทำมานานแล้วก่อนเกษียณใช่
อ่าเริ่มเริ่มทำมาแล้วใช่ไหมครับก็เป็นเป็นบ้านสวนไปแล้ว
เป็นบ้านสวนไปแล้วทำบ้าน
อ๋อ มีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้างเฮียน
มีมีอาหารก็มีเนาะไก่พันธุ์
อ่ามีไก่มีห่าน
อ่าแต่แต่ที่เราห้าไร่ครึ่งเนี่ยเราขุดคลอง
อ่าครับผมครับผมก็คือเป็นอ่าเหมือนโคกหนองนาเนาะ
มีน้ำตลอดปี อ่า มันก็นองนาอ่า
ครับผมท่านใดที่สนใจอยากเข้าไปเที่ยวชมก็โทรหาป๋ากันละกันแล้วก็ใครอยากได้ไข่เป็ดก็ฝากไปด้วยนะครับ
อ่า บ้านสวนนี่อยู่ติดกับฐานบั้งไฟบ้านกุดน้ำใสเลยนะ
อ่าก็คือจับพิกัดไปง่ายก็ทุนอ่าฐานจุดบั้งไฟ
บ้านกุดน้ำใส
บ้านกุดน้ำใสนะครับโอเคนะครับฐานจุดบั้งไฟบ้านกุดน้ำใสนะครับพิกัดก็ฝากที่นี่ไปด้วยไปแล้วครับทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ